สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีแอดมิน และสวัสดีเอฟซีทุกท่าน เอฟซีทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่าง เนาะ ก็เวลาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป
แม่น
เรื่อยๆ ถึงมันจะเข้าหน้าฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้
ครับผม
เนาะ
มันสิหนาวอีกจัก 3-4 มื้อค่อยสิเข้า
พายุกำลังเข้า
มา
ขนอง นอนกระแสบ ฝันทุกคืนรถ
โอ้
เต้
เนาะ
ฝันตลอดเต้
ฝันตลอด
โอ้
นอนยามใดฝันยามนั้น
นอนยามใดฝันยามนั้น
โอ้ย
ฝากเด้อ ฝากถึงเอฟซีทุกท่านเด้อ
ฝาก
ฝากถึงเอฟซีทุกท่าน
ฝากหยังล่ะ
ฝากผ่านแอดมินของป๋าแอดแอดนี่ล่ะ ครับ ฝันเห็นอดีตเพิ่นมาอีกแล้วล่ะ
โอ้
ผู้ที่เคยมาหาดูๆ เนี่ย แต่ว่างานนี้แม่เรามาพร้อม
โอ้ มา แม่มาพร้อม
แม่น แม่เรามาพร้อม ก็จะมานั่งกินข้าวอยู่เฮือนหลังนี้ล่ะ คนหลายหลาย
ครับผม
นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนหลังนี้ล่ะ เอา ฝากเลขตัวเก่านี่เด้อ
เอาจังได๋ก็ค่อยว่า
อายุเพิ่นเด้อ
โอ้ คันผู้นี้มา
อายุผู้ที่เพิ่นมานั่น
ผู้นี้มาคือ 46
แม่น
โอ้
46 ปีพอดี
ผู้นี้มาคือตัวนี้อย่างเดียว
46 ย่าง 47 นี่ล่ะ อันนี้อายุแม่เรานั่น มัน 67 ถึง 76 นี่ล่ะ
ผู้แม่
ผู้แม่นี่ว่ามัน 67 นี่ล่ะ ก็ 67 กับ 76 นี่ล่ะ ฝากเลขสองตัวนี้ไปติดตาม
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นมาหาดูดูเด้
โอ้ ฝันเห็นผู้นี้มาแล้วปุ๊บแล้วแม่นเลย
ปกติแล้วนี่ ถ้าเพิ่นมาน่ะ มันสิออก 46 หรือ 64 นี่ล่ะ
เอาเว้าให้ฟังแหน่ว่ามาจังใด
แต่ว่า
มาจังใด
เพิ่นมานั่งกินข้าวอยู่นี่แหม
ตั้งมานั่งกินข้าว
แม่น นั่งกินข้าวอยู่เฮือน
บ่ปากบ่เว้าบ่สูนอีกตัว
บ่ มากินข้าวอยู่เฮือนหลังนี่ล่ะ
เออ
บ้านเลขที่อัน ฝาก 25 นี่เด้อ ตัวนั้นเด้อ ฝาก 25 4225 ไหม
เออ
ขึ้นบ้านนี่ ขึ้นบ้านนี่ฝันเห็นเพิ่นมานั่งกินข้าวกันอยู่นี่ล่ะ แต่บ่ได้คิดหยังเลย แต่ว่าเพิ่นขัดมา พากันชวนมา ชวน เป็นบุญดี ยิ้มปุยๆ นั่งกินข้าว
เออ
โอ้
มาบัดนี้ยิ้มปุยๆ เลย
เออ เมียขึ้นมาว่า ห่วย ให้โชคอยู่แล้วนี่ ยายนี่วะ ครับ
มาให้โชคคักตัวนี้ว่าติ
ไว้มามหาเฮงมาสิฝากฮอดเอฟซีสุผู้สุคนอยู่ดอก นั่นดอก
ครับ
ก็พอดีเพิ่นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ แม่น
มากินข้าวกินน้ำ ก็ซั่นก็ฝากถึงเอฟซีเนาะครับเนาะ
ครับผม
เออ 25 46 67 นี่ เออ ที่นี่เมื่อคืนนี่ ได้อีกตัวหนึ่งได้ปะ
เอ้า
โอ้
ฝันจังได๋
ปิงจับ
โอ้
ปิงจับ ปิงจับขา เอดเลียดอยู่พี่
ฝันว่าปิงจับขา
ดึงตูบตูบตูบอยู่ในก็ โอ้ บ่ออก โอ้ บักใหญ่เลย จับอยู่ โทษเด้อ มันจับอยู่ซื่อนี่ไหม
โอ้ เอ้า จับตีน
เออ จับตีน จับตีน บ่แม่นจับขานี่
เออ จับตีน
หรือว่าตีนมันก็บ่สุภาพเนาะ
ฝันเนาะ
ก็ฝัน
เอาจับเท้า
จับ
ปิงกัดเท้า ปิงกัดเท้า
เออ ดึงตุ๊บตุ๊บอยู่ในกระบอก ปิงข้าวตัวบักใหญ่เนาะ
โอ้
เมื่อเช้าดึงตุ๊บตุ๊บ
เอาสิ นี่เด้ ก็มีอยู่แล้ว นี่เด้ นี่เด้
เออ นั่นแหละฝาก 85 นี่แหละ
เออ
ปิงกัด
85 58 นี่แหละ
เออ
แม่น
โอ้
นี่แหละ
กัดขาสิบ่ลงล่างบ่
ฮะ
โอ้ย ลงล่างแล้ว
ที่มาของ 85
โอ้ กัดขาสิบ่ล่างบ่ติ
โอ้ เออ เนาะ
ฮะ
เออ กัดเท้า เลขล่างตัวนี้
เออ กัดเท้าดิ กัดเท้าก็
85
ครับ เอาล่างแล้ว เออ ตัวนี้
85 ล่าง
นั่
น บ่ต้องซื้อตัวอื่น ซื้อแค่นี้แหละ
เออ
เออ
บ่มีเลขหลายงวด
เออ
แค่นี้ ฝาก 25 ไปติดตามนำเท่านั้น
เออ
25
ชุดนี้เป็นบน
บนแล้วเพิ่นมากินข้าวอยู่เทิงเฮือนเนาะ
เออ เพิ่นมากินข้าวเทิงเฮือน แล้วก็มีแค่นี้
แม่นนะครับ เท่านี้ล่ะ
ตัวนี้มันลงล่าง
แม่น
นี่ครับผม พากันมากินข้าวอยู่โรงเรียนเฉยเลย
แม่น โอ้ นั่งกินข้าวยิ้มปุยๆ อยู่
เออ ดีใจ จักเป็นดีใจมาได้ไสบัดนี้
นั่นล่ะ เอาเมียมา เอาสองยายนี่มา ให้โชคอีกแล้วบ่วะ
เออ
ว่างวดมื้อหนึ่งเนี่ยมัน
โอ้ อายุของเพิ่น 46 ปี อายุแม่นี่ 67 ปี
ครับ
โอ้ มากินข้าวอยู่บ้านเลขที่ 25
แม่น
โอ้ ครับ ดีครับผม
บัด 85 นี่คือฝันเมื่อคืนนี่
เออ
ปิงมันจับ จับ
โอ้
จับตีน จับเท้าบ่
ครับผม
เออ เอาสุภาพหน่อย โอ้ คือกัดเท้าแล้วครับ
ปิงตัวหนึ่งบ่ครับ
ปิงตัวเดียว
โอ้
เท้า ปิงเท้าตัวใหญ่หนึ่ง
ปิงเท้า
เอ็ดเลดดึงเอามือละกำ ดึงตุ๊บตุ๊บเนี่ย
อย่าลืมปิงเท้านะครับ
เนี่ย
<laughs> ปิงขาว
เออ
เคยได้ยินไหมครับ ปิงขาวคืออะไร
เท่านี้ล่ะ
เออ
ฝากถึงเอฟซีเท่านี้ล่ะ
ฝันซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่ล่ะ
เพราะว่าฝันน้อยแท้
เอ้า ก็มันบ่ออกหลายดอกเลขน่ะ ออกซ้ำนี่ล่ะ
นี่
เออ
มันออกมีแต่ล่างกับบนเท่านั้นแหละว่า
แม่น นี่ล่างกับบนแน่นี่ล่ะ มันสิเอาสามตัว
ฮะ มีบ่ล่ะ
มันมีบ่ล่ะสามตัว
ยัง
คิดว่าจับได้บ่ล่ะ
ฮะ
นี่ตัวมักบ่สามตัวครับ
สามตัวบ่ ถ้าสามตัวมันก็จะเป็น
เออ
เอา
เอามันคือลงล่าง
ตัวเดียวไหมฮะ มันคือลงล่างล่ะ
เออ มันคือลงล่างแล้ว
เหรอ
อ๋อ
เอา ถ้าจะเอาสามตัวบ่ เอาเก้าใส่
เก้าใส่ใส่ละ
เอาเก้าใส่ อันแล้วผู้เฒ่ามากินข้าวอยู่เทิงเฮือนบ้านเลขที่ 25 นี่เนาะ
โอ้ 946 9
925
โอ้
โอ้ เป็น 925
แม่น
ผู้เฒ่ามาว่าติ
แม่น
925
925 925 เมื่อผู้เฒ่า 67 976 นี่บ่ 75 นี่บ่
จังว่ามันสิบ่ 946 นี่บ่
ฮะ บ่ เอาเก้าน่ะใส่ทางหน้า
967
หลักร้อย
เออ
เก้าเด่นหลักร้อยบ่
เออ 967 บ่ 925
แล้วแต่มัก
เอาแล้วแต่มัก ขอบคุณมักก็มักเบิดแล้ว
ใส่ 925 นะ
925 เนาะ
ครับ นั่นล่ะ ตอนนี้ก็
บ่ต้องเอาหลาย เลขมันออกแค่บนกับล่างแล้วแม่นบ่
ฮะ
เลขมันออกแค่บนกับล่างหั่นล่ะเนาะ
แม่น เอา โชคหมานสู่คู่สู่คน
เอาตัว จับซะนะ
เอาบ่
เออ
บ่ทันได้โซ่ตินี่
บ่แล้ว
เขียนโดนโพด เอฟซีมาซื้อตำฮุ่งให้ไหม
โอ้ย
แล่นบ่
เออ ได้แล่นพุ่นแล้ว นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเอฟซีทุกท่านทุกคนครับผม แต่ว่าโซกันซื่อๆ ดอกครับ 925 นี่ ท่านมักกะจัดเนาะครับเนาะ แต่ที่จริงแล้วเลขมี 46 67 25 กับ 85 เห็นไหมครับ พี่ครับผม 85 นี่ปิงกัดขาก็เลยว่ามันอยู่ล่างๆ แท้ล่ะ
ครับผม
มันบ่กลับขาหรอกครับ มันกัดเท้า มันกัดเท้านะครับ เอฟซีครับผม ก็เลยเป็น 85 ล่างตัวเดียวกลับเอาเลยครับ เอฟซีครับผม โชคหมานร่ำรวยนะครับ
โชคหมานสุขสุขคนเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ เรื่องเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ